ประเทศไทยโชคดีขนาดไหนในความรู้สึกของหนูที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์
หนูบอกได้เลยว่าประเทศไทยโชคดีที่สุด โชคดีที่สุดจริง ๆ มันจะมีใครอีกสักกี่คนที่จะเสียสละทำทุกสิ่งทุกอย่างให้พวกเราได้ขนาดนี้
นานๆจะได้ออกนอกสถานที่แล้วได้ออกมาทั้งโรงเรียน มาเกี่ยวกับงานที่เกี่ยวกับประเทศชาติ รู้สึกเป็นเกียรติมากครับผม โตขึ้นไปจะพยายาม จบมหาวิทยาลัยแล้วก็ช่วยงานประเทศครับ
รู้สึกอบอุ่นค่ะ อบอุ่นแล้วก็ดีใจมาก รู้สึกว่าเป็นครอบครัวที่กว้างกระจายขึ้นอีกเพราะว่ารู้สึกว่าแบบได้เห็นมุมโลกภายนอกที่แบบว่าไม่ได้มีแค่พวกเราชาวอโศกค่ะที่แบบว่ามีการแจกจ่ายแบ่งปันแบบนี้นะคะ มีทั้งแบบของพระราชทานของอะไรเงี้ยของในหลวง แล้วก็ได้มารับเสด็จในหลวงก็คือดีใจทุกๆรอบที่ได้มาเลยค่ะพระมหากษัตริย์ก็เหมือนเป็นที่พึ่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับชาวประชนเป็นแบบร่มโพล่มไทรที่แบบคอยปกปักดูแลรักษาทุกๆเรื่องเลยค่ะ
รักในหลวงค่ะ ก็มีความสุขค่ะวันนี้อบอุ่นด้วยค่ะ คนไทยค่ะเป็นคนที่เสียสละค่ะ แล้วก็มีน้ำใจค่ะ ประทับใจมากๆค่ะ
รู้สึกดีครับ
รู้สึกดีเหมือนกันครับ
ดียังไงคะลูก
ก็แบบเหมือนเขารักชาติแล้วก็เขาก็มารวมตัวที่นี่ แล้วก็มารอรับเสด็จพระองค์ครับรัชกาลที่10ครับ
หนูเคยรับเสด็จหรือยังคะ
ยังครับ
นี่จะเป็นครั้งแรกของหนู
ครั้งแรกครับ
ผมรู้สึกว่าภูมิใจของคนไทยเรามากครับ ที่แบบรู้สึกว่าแบบเรารักกษัตริย์ของเราอะครับผมรู้สึกแบบผมรู้สึกภูมิใจในตัวเองครับที่ได้เกิดมาเป็นคนในประเทศนี้ครับผม
รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับ
ได้มาร่วมงานในครั้งนี้เนาะ
ใช่ครับ
รู้สึกดีที่ได้มาร่วมงานครับ แล้วก็รู้สึกได้ประสบการณ์ใหม่ๆด้วยครับ
ทำไมประเทศไทยต้องมีสถาบันกษัตริย์คะ
เพราะผมรู้สึกว่าประเทศไทยเราถ้าเกิดไม่มีกษัตริย์เราก็รู้สึกว่าแบบเหมือนถ้าเกิดเหมือนขาดอะไรบางอย่างครับเหมือนกับขาดเพื่อนครับผมเหมือนขาดอารมณ์หนึ่งอารมณ์คือความสุขครับผม ก็ถ้าเกิดอย่างเช่น ถ้าเกิดไม่มีกษัตริย์คนไทยเราก็อาจจะมีการทะเลาะวิวาทมากกว่านี้ครับผม
รู้สึกตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น
จะได้เจอในหลวง
แล้วพวกหนูตัดสินใจยังไงถึงได้เลือกจะมา
เพราะผมอยากได้จิตอาสา อยากได้จิตอาสาแล้วก็อยากมาด้วยครับ
แล้วรู้ไหมว่าจิตอาสาหมายถึงอะไร
หมายถึงที่เราสมัครใจทำ
ทุกๆคนนะครับที่มาที่นี่ก็มีความตั้งใจเดียวเหมือนกันกับผมว่าเราอยากจะมารอรับพระองค์ท่าน แล้วก็กล่าวคำว่าทรงพระเจริญให้แก่ท่านครับบอกว่า นานๆครั้งมันจะมีสักทีได้เห็นภาพอย่างนี้ก็รู้สึกประทับใจมากๆ
เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเป็นครั้งแรกของตัวผมเองเลยครับที่ได้มารอรับเสด็จนี้ครับผมรู้สึกว่าภาพบรรยากาศวันนี้มันแบบว่ามันดูสวยครับผมเก็บไม่ถูกเลยครับผม แต่ว่าผมรู้สึกประทับใจกับเหตุการณ์แต่ว่าก็คิดว่าเราจะถ่ายทอดความประทับใจเนี่ยลงไปในภาพได้ยังไงให้คนที่เห็นแล้วแบบประทับใจเหมือนที่เราประทับใจครับผมก็จะเก็บว่ามันจะมีภาพของคนที่แบบว่าคนที่ช่วยเหลือกันแบบว่าน้ำใจคอยถามแบบว่าเอาน้ำไหมหิวข้าวหรือเปล่าเอาข้าวไหมแบบนี้ครับซึ่งแบบเป็นภาพที่ถ้าเกิดไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันหาดูได้ยากอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนว่าเมืองไทยก็ยังไม่เลือนหายไปนะคนดีๆในเมืองไทยก็ยังมีอยู่
ค่ะ ตรงนี้เป็นโครงการอะไรคะลูก
โครงการจิตอาสาไปเข้ารับการอบรมจิตอาสาครับ
แล้วทำไมหนูถึงสมัครใจล่ะคะ
เป็นแบบช่วยคนแบบที่สาธารณะได้ครับพวกเก็บขยะพวกกวาดพื้นพวกแบบ ช่วยคน ตาม พวกถนนพวกไอ้นี่ครับชาวบ้านครับ วันนี้ผมอยากช่วยแบบ ใจมารักพวก <laughs> จิตสาธารณะไปแล้วครับ
ค่ะหนูมองไงคะกับวันนี้ที่หนูมารับเสด็จแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีครับเราก็ไม่รู้ว่าจะได้มาอีกครั้งเมื่อไหร่ครับ
นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่า
ใช่ครับครั้งแรกครับ
ค่ะ ทำไมถึงสถาบันจำเป็นต่อประเทศไทยคะ
เป็น สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจครับ
ของประชาชนชาวไทย
ใช่ครับ
พี่น้องต้องกตัญญูประเทศชาตินะคะ เพราะว่าเราเกิดประเทศไทยต้องรักประเทศไทยค่ะ สถาบันกษัตริย์เราต้องมีไว้ค่ะ ไปดูประเทศข้างบ้านสิคะ ประเทศลาวเขมรเป็นยังไงคะจมประเทศเรายังรุ่งเรืองน่ารัก มีกินมีใช้ตลอด ในนามีข้าวในน้ำมีปลา แม้แต่เตี่ยมาจากเมืองจีนยังขอตายที่ประเทศไทยค่ะ เตี่ยก่อนนั่นสอนลูกว่าในหลวงดีที่สุด ท่านพูดภาษาจีนนะคะ หวังแกเสียงห่อในหลวงดีที่สุด
ค่ะ
นี่ก็เป็น ปัญญาเป็นความดีของสถาบัน และก็เป็นปัญญาเป็นความดีของประชาชน คนไทยที่รู้ว่ากาละไหนจะต้องมารวมพลังกันเพื่อเสริมหนุนสิ่งที่ดีงาม อย่างสถาบันพระมหากษัตริย์ท่านทำประโยชน์ให้กับประชาชนนะประชาชนก็จะต้องทำประโยชน์ให้กับสถาบัน สถาบันท่านนะให้กำลังใจประชาชน ประชาชนก็มาให้กำลังใจสถาบันอย่างนี้เป็นต้นนะการที่ คนดีนะสานพลังกันเติมเต็ม ให้กำลังใจเติมเต็มความดีให้แก่กันและกัน ก็จะยิ่งทำให้ทุกภาคส่วนที่เป็นคนดี ไม่ว่าจะเป็นสถาบันไม่ว่าจะเป็นประชาชน มีพลังในการทำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมยิ่งยิ่งขึ้นไป
อาจารย์คะกับที่พ่อครูบอกว่าประชาธิปไตยของเมืองไทยต้องสองขาต้องมีสถาบันด้วยเนี่ยอาจารย์มองไงคะ
ถูกต้องเลยนะก็ต้องมีทั้งสองขา มีทั้งขาของสถาบันขาของประชาชน อันนี้แหละคือสองขาที่พ่อครูพูดถึงก็คือสถาบันกับประชาชนที่เป็นราชประชาสมาสัย เป็นราชประชาสมาสัยคือเกื้อหนุนกันและกันเสริมหนุนกันและกัน อันนี้แหละคือความเข้มแข็งสูงสุดประชาธิปไตย
แล้วก็ของประเทศไทยด้วยนะคะ
ใช่